สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ หน้า 133 เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาอีกแล้วนะครับ เราจะมาลุยโจทย์ปัญหาเยอะๆ เพื่อที่ว่าจะได้มีทักษะในการทำโจทย์นะครับ มาเริ่มข้อที่ 2 กันเลย พี่ทำงานวันละ 7 ชั่วโมง 20 นาที ใน 25 วัน พี่ทำงานกี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ ความยากของข้อนี้ก็คือเลขมันจะเยอะหน่อย สังเกตหน่วยยังไม่ใช่หน่วยเดียวกัน เราต้องแปลงหน่วยให้เป็นนาทีก่อน แล้วค่อยทำซ้ำ 25 วันคือการคูณ พอคูณเสร็จก็ต้องเปลี่ยนเป็นชั่วโมงกับนาทีอีก ก็คือต้องไปหารอีก โอ้ข้อนี้ทำ3ขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ยากแน่นอน ครูจะแบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะครับ ขั้นแรกเราจะเปลี่ยนจากชั่วโมงเป็นนาทีก่อน 7 ชั่วโมง เขียนย่อนะครับ 20 นาที เราบอก 1 ชั่วโมงมี 60 เนาะ 7 ชั่วโมงก็คือ 7 คูณ 60 นั่นเอง พอคูณ 60 เสร็จ แล้วก็บวกด้วยเศษอีก 20 ที่เหลือนะครับ คูณเลขมา ตรงนี้นะ 7 6 42 นะครับ เติม 0 ได้เป็น 42 เติม 0 นะครับ 420 420 ของเราเราก็บวก 20 นะครับ ได้เป็น 440 เมื่อเราได้ 440 นาทีแล้ว เราก็เอาไปทำงาน 25 วันก็คือคูณ 25 นะครับ 440 คูณ 25 เลย คูณเลขเองนะครับใครได้คำตอบ 11,000 เหมือนครูก็คือถูกเลยนะครับ 11,000 เนี่ย คือเวลาที่พี่ทำงานนะครับ หน่วยจะเป็นนาทีนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนให้เป็นนาทีแล้ว เราต้องเปลี่ยนจากนาทีกลับเป็นชั่วโมงอีก โอ้โห หลายขั้นตอนจริงๆ เปลี่ยนจากนาทีเป็นชั่วโมงนะครับ ก็คือต้องหารด้วย 60 นะครับ การหารเนี่ยสังเกตมีเลขศูนย์หลังเหมือนกันนะครับ เราจะสามารถตัดศูนย์ข้างหลังได้ แล้วครูก็หาเลขปกติเลย 6 อะไรได้ 1 ไม่มีนะครับ 6 อะไรไม่เกิน 11 ก็คือ 6 1 6 นั่นเอง ลบกันเหลือเศษ 5 ดึงเลข0ลงมา 6 อะไรไม่เกิน 50 6 8 48 นะครับ ลบกันมาเหลือเศษ 2 ดึงเลข0ลงมา 6 อะไรไม่เกิน 20 6 คูณ 3 ได้ 18 ลบกันเหลือเศษ 2 ไอเศษ 2 เนี่ย ถ้าเหลือเศษนะครับ เราจะดึงจุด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  0 ลงมาด้วยนะครับ ก็จะเหลือเป็นเศษ 20 นั่นเอง โอเคนะครับ คำตอบของเราเราจะได้เป็น 183 ชั่วโมงกับเศษอีก 20 นาทีนะครับ เวลาตอบเราจะไม่ย่อนะครับ ข้อนี้ยากมาก เพราะว่าต้องทำประมาณ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือเปลี่ยนหน่วย ขั้นตอนที่ 2 คูณเลข ขั้นตอนที่ 3 ก็เปลี่ยนกลับเป็นชั่วโมงนะครับ ทำ3ขั้นตอน เขียนตอบแล้วอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะจ๊ะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 1 อ่านโจทย์ก่อนเลยนะครับ สุนิสาเรียนร้องเพลง 1 ชั่วโมง 30 นาที และเรียนเปียโนอีก 55 นาที โจทย์ถามว่าสุนิสาใช้เวลาเรียนทั้งสองทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที คำว่าเรียนทั้งหมดเนี่ย ก็คือเอาเลขมาบวกกันนะครับ ข้อนี้ให้เรียนทำเอง ข้อนี้ไม่ใช่ตอบ 1 ชั่วโมง 85 นาทีนะครับ มันไม่มี 1 ชั่วโมง 85 นาที จะต้องเปลี่ยนจาก 85 นาทีเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ สำหรับวันนี้ทำข้อ 1 แล้วส่งในโน้ตนะครับ